ยืนอยู่ที่จุดปล่อยตัวนะครับที่แต่นะครับ
ตาอับดูมวนครับ
ดูจุดปล่อยตัวเลยครับทุกคนนะครับเดี๋ยวทางนักกีฬาไปรวมกันที่นู่นนะครับ
หอมเสื้อมา
ที่จุดปล่อยตัวนะครับก่อนทั้ง5คนนะครับ โคกล่างนนตุนเพียวฟ้าหินขาวครับ จุดปล่อยตัวนะครับให้นักกีฬาไปยืนอยู่ทางทิศตะวันออกก่อนครับ ให้
ดูแลอย่างดีเลย
นักกีฬานะครับโคกล่างหมู่2นนตุนหมู่12เพียวฟ้าหมู่
เออ
หินขาวหมู่15ครับ
เราจะทำตามสัญญา
ชาย
2,000 แล้ว
ครับชาย2หญิง3ผู้ใหญ่บ้าน
เสื้อพี่เจมส์เริ่มต้นที่ 390ครับ
เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาเปิด
ชาย2หญิง3นะครับ
ประมูลนะครับเปิดประมูลตอนนี้
จะ
เพื่อหมูกระทะอัพทำได้
หญิงแทนชายได้นะครับหญิงแทนชายได้นะครับ ลูกที่
เดี๋ยวนะยังไม่ถามหมูหยองเลยว่าจะขายหรือเปล่า แต่ตอนนี้อัพเอามาขายแล้วนะฮะตอนนี้
ลูกที่1โคกล่าง หมู่22
พอถามน้องก็เดี๋ยวจะขายเสือบอ
พี่แสงได้ไหม
อัพบอกขายอย่างเดียว
เสื้อโน้ตเริ่มที่99 บาทครับผม
พี่แสงมาครับพี่แสง
นี่คือเอาหน่อยเพื่อ
ไม่ประมูลด้วยนะให้เลย 99 บาท
มีใครให้มากกว่า 2,000 นะครับนับหนึ่ง
ลูกที่4ขาวครับ
มีแล้วนี่บอก นี่น้อง ปาดขวดปาดขวด
ถ้าทีมไหนครบแล้วนะครับ
เอฟไว้ก่อนค่ะครู
ให้แบ่งนักกีฬานะ
แม่สุภาพหรือเปล่า
แม่สุภาพ ได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่จะ
300ได้ไหมนี่แม่ภาพบอกว่า
ตอนนั้นโอ้
ชนะในมือหนึ่งพนะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
แม่ภาพว่าชนะในมือหนึ่ง
แม่สุภาพบอกว่าชนะให้10,000อัดฉีดอัดฉีด
ดูแนวให้ตรงกับทีมนะครับดูแนวให้มันตรงกับทีมฟุตบอลเลยนะครับ
อะไรได้แม่เด้อประกาศเลยเด้อแม่เด้อ
ตอนนี้พบหน้ามาแล้ว
แคปก่อนแคปหน้าจอก่อน
แคปหน้าจอไว้
เดี๋ยวไป หินขาว
แม่สุภาพนะฮะอัดฉีดแล้วนะฮะ บอกข้าวหมูกระทะอยู่ไหน
เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาเหลือหนึ่งคน
<laughs> ไปขี่กันมาเลย
มาทางทิศตะวันตกอีก2ท่านนะครับ
ขายหมดไม่สนน้องใครมา ขายหมด
ร้อนตังครับผม
<laughs> หิวหมูกระทะ
เหลือที่ไหนไม่ครบครับ หินขาวมาครับหินขาวเร็ว มาเป็นตัวแทนหินขาวหน่อยเอ๊ะผู้ใดสีแดงน้ำเพลินผู้ใดสีแดงน้ำเพลินมุกข้องมา เดี๋ยวบานครบยังครับเดี๋ยวบาน อีกคนหนึ่งเอาเลยเอามูดกันไม่บาน มูดใดเกินเอาด้วย